ถ้าเริ่มนับหนึ่งไวก็ถึงเส้นชัยได้เร็วขึ้น น้องๆวุฒิม.3 สามารถเริ่มเรียนปริญญาตรีที่ม.รามได้ก่อนใคร กับระบบ pre-degree จะมีคณะไหนเปิดรับบ้าง มาดูกัน การเรียน pre-degree ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตในมหาวิทยาลัย เป็นการเรียนควบคู่ชั้นม.ปลายหรือเทียบเท่า ไปพร้อมกับการสอบสะสมหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยรามคำแหงสำหรับระบบ pre-degree นะคะ จะมีคณะที่เปิดรับสมัครเยอะมากๆ โดยมีทั้งส่วนกลางที่มีคณะให้เลือกหลากหลายคณะเลย และส่วนภูมิภาคจะเปิดจำนวน 4 คณะ ได้แก่ คณะนิติศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะสื่อสารมวลชน และสำหรับระบบ pre-degree นั้นจะไม่ระบุคณะตอนที่สมัคร สามารถลงทะเบียนเรียนวิชาของคณะที่ตัวเองสนใจได้ หรือหากเรียนแล้วไม่ชอบ เทอมหน้าก็เปลี่ยนไปลงวิชาของคณะอื่นได้เลย ไม่ต้องทำเรื่องย้ายคณะค่ะ ในส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ การลงทะเบียนเริ่มต้นจำนวน 9-22 หน่วยกิต ค่าใช้จ่ายค่าสมัครรวมๆแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 3,100 บาท เป็นการสะสมหน่วยกิตล่วงหน้า เมื่อจบม.6 แล้ว เทียบโอนมาเป็นนักศึกษาปกติ เก็บหน่วยกิตครบเพื่อจบการศึกษาค่ะ โดยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.ru.ac.th/th/predegree ข้อดีของการเรียน pre-degree นะคะ ก็จะมีเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบตัวเอง และเรียนจบได้ไว มีทั้งเรื่องในการเรียนต่อ หรือทำงานได้เร็วขึ้น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการเรียนในระดับม.ปลายให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับการเข้าสอบยังสามารถสวมชุดนักเรียนของสถาบันมาสอบได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องสวมชุดนักศึกษา หากใครที่สนใจเรียนราม หรืออยากรู้ข้อมูลระบบ pre-degree เพิ่มเติม สามารถติดตามกำหนดการรับสมัคร และรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ บ๊ายบาย